เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับมาเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเรากลับมาเปิด Lucky Block อีกเช่นเคยแล้ววันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับไอ้บอยอีกเช่นเคยมาแล้ววันนี้นะครับเราก็เปิด Lucky Block เอ่อ Lucky Block Night กับ Lucky Block Nightmare แล้วก็ Lucky Block RandyMc นั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็สู้กับแผ่น DVD นั่นเองนะทุกคนซึ่งมันจะมีแผ่นสองอันนั้นทุกคนก็คือแผ่น ซี ดี กับ DVD อ่ะพี่บอยอธิบายซิว่าแผ่น ซี ดี กับ DVD เนี่ยต่างกันยังไง
ดี วี ดี อ่ะสามารถบันทึกวิดีโอรายละเอียดสูงได้ ส่วน ซี ดี อ่ะมีความจุที่ไม่มากเหมาะสำหรับบันทึกเสียง audio ส่วน ซี ดี อ่ะมีข้อจำกัดด้านประสิทธิภาพของแผ่น
อ๋อ อ๋อ ก็คือว่า ซี ดี เนี่ยมันแบบว่าแบบเหมาะสำหรับแบบเก็บพวกเสียงมากกว่า แต่แบบไม่เหมาะสำหรับแบบไฟล์แบบวิดีโอ อ๋อ คือความจุมันน้อยกว่า
ใช่
ก็คือว่า DVD เนี่ยเหมาะสำหรับพวกแบบวิดีโอที่เป็นภาพเพราะว่าความจุมันจะเยอะกว่า อ๋อ คือเนี่ยตอนแรกผมคิดว่า DVD กับ ซี ดี เนี่ยมันเหมือนกันนะ แต่แค่แบบมันเรียกต่างกัน โอ้สรุปคือมันไม่เหมือนกันนี่หว่าโอ้
แล้วแผ่นเกมที่เขาเรียกว่าใช้แผ่นอะไรวะ
ดี วี ดี นะก็เป็นไฟล์ภาพไง มันจะใช้ ซี ดี ได้ไงล่ะ ซี ดี มันเป็นไฟล์เสียง มันนี่ก็ถามไปว่าโง่ได้โง่นี่
มันอาจจะมีรุ่นใหม่ก็ได้ ดี วี ซี ก็ได้
ดี วี ซี บ้าสิ อันนี้ผมจะใช้ resource pack อันเก่าอยู่ทุกคนนั่นคือเสียงเก่าเนาะ นั่นแหละ แล้วก็แบบทุกอย่างจะดูเก่าหมดแล้วทุกคนนั่นแหละเนาะ เหมือนบอยที่เก่าแล้ว <laughs> โอ๊ย อ่ะ อันนี้ไม่รู้เสียงเกมจะดังหรือเปล่าทุกคนนะ ถ้าดังก็ผมจะแก้คลิปหน้าเนาะ มาวางไหนก็วางมาเลย อ่ะกวางเรดี้ มา พร้อมระเบิดกันเลย ระเบิดตุ้ม อ้าว อ่ะหุ้ย อันนี้ slime อ้าวไม่ใช่ slime อะไรอ่ะ หู หุ้ยใส่แล้วกล่องโคตรเยอะเลยหุ้ยใส่แล้วเป็นหัวนั่น
เออมึงได้ของดีเขาอ่ะ
ก็ของดีไงกล่องกูอะอ้าวแลกกันหรือเปล่าวะเฮ้ยอะไรอะ
แลกกันมึงบ้าเปล่า
บอยกูว่าสังเกตข้างหลังมันมีตาด้วยว่ะถ้ามึงสังเกตอะ บอย หูกูเกือบรับหูเกือบดับโอ้โหเสียงระเบิดโคตรดัง
ฮะ
กูลดก่อนเลย
นี่อะไรอยากอยากจะใส่รีซอสไง
ไม่กูเพิ่มเสียงเกมหนึ่งร้อยไงไม่ใช่อะไรเสียงระเบิดโคตรดัง อ่ะอันนี้เป็นอุปกรณ์ โอ้ยไอ้บอยเสียงระเบิดมันดังไอ้นี่มึงจะเปิดได้ระเบิดทำไม
อยากได้รับเปิดเราจะให้กูจะให้หูดับเลย
อันนี้เป็น lapis อุ้ยโอ้โหเสียงไฟโคตรดังอันนี้เป็นอะไรน่ะป้ายที่ useless ป้ายที่ไร้ประโยชน์ขอบคุณนะโอ้ย โอ้โหอันนี้เป็นโอ้ยอุปกรณ์อะไรอะ iron golem
โอ้ my god
บอดี้การ์ด เขาบอกเป็นบอดี้การ์ด อันนี้เป็นหัวหุ้ยใส่แล้วก็ทองเต็มแล้วโอเคกูไม่ตายแล้วเว้ยแต่อยากได้ดาบอ่ะ ป้ายที่ useless นะป้ายจะ useless ถึงไปไหนถึงไหนเนี่ยหุ้ย
ไม่ป้าไม่ได้ยูเลตมันบอกมึงอะมึงไร้ประโยชน์
อ้าวมีอะไรให้ของขวัญย่า <laughs> เย่เย่เมื่อกี้กล่องไม่มีอะไรเนาะกูเห็นอยู่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเหมือนมึงเลย
อีกก็อะไรก็แย่และของกู
ของมึงก็คือของของกู ย่า ย่า อ้าว
เดี๋ยวมึงโดนกูก็ได้แหละเจ็บใจไปเลยโดนกูเดี๋ยวเดี๋ยวล้ออย่าล้อกัน
เออโอ้โหบอยก่อทองกูเต็มใช่ไหมแต่กูโดนไฟเลือดกูลดแต่กูโดนมึงตีไม่เป็นอะไรแต่กูโดนไฟเลือดกูลด
ว่า
เฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้เปิดได้ของอะไรอะบอยไอ้บอย ของกูเมื่อกี้ผมได้บอก
ของของของมึงก็คือของของกู
เอาแล้วเมื่อกี้ผมได้บอกอะไรหายเลยอะโอ้ยเร็วอันนี้แครอท bunny แครอทแครอทแครอทกินได้เหรอเหมือนแครอทธรรมดาเลยแต่ไม่น่าใช่ อันนี้เป็นกางเกงเรามีแล้วอะ ใส่แล้วก็โอ้โหอันนี้ดีกว่าทุกคน
แต่แล้วก็โอ้โหคืออะไรวะ
มันก็แบบธรรมดา
ก็ธรรมดาก็มองคนแบบมึงไง
อ้าวอันนี้อะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยวจะไม่ทำอะไรเลยเฮ้ย
แต่ไม่ค่อยเอา
เฮ้ยแถวๆนี้ใช่หรอวะผมจำได้อยู่ ไหนอ่ะ ฮะ
ระวังเกาะแตกนะมึง
ก่อนกูยังไม่แตกกูเมื่อกี้กดดูแล้ว ไหนอ่ะ แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะมันหายไปแล้วอ่ะอันนี้เป็นแอปเปิลทองโอเค บอลได้ดาบยังอันนี้อะไรอ่ะรองเท้าโอเค อุ้ยใส่แล้ววิ่งเร็วก็ขุดเร็วแต่อยากได้ดาบฮัลโหลวะมึงได้ดาบยังเนี่ยฮะ
ไม่บอกไม่บอก
อันนี้ก่อหนังเฮ้ยได้ดาบไปแล้ว damage damage สิบเฮ้ยเป็นดาบไม้โง่ๆอันนี้เสื้อเกราะหนัง ลองใส่ดูสิ wooden บอย wooden แปลว่าอะไรวะไม้ไม่ใช่เหรอเกราะไม้ <laughs> โอ้โห
ครับ
ไหนลองหน่อยแรงไหม
ไม่เข้า
<laughs> กูว่าต้องมีคนรำคาญเสียงอู่บ้างแหละ <laughs> อ่ะกูรู้เสียงเกมก่อนเดี๋ยวมันดังไป
อืม อืม
อะไรฮะ อ่ะงั้นมึงต้องเจอระเบิดปิ
อะไรอ่ะ
ระเบิดพิฆาตกูเออเออกรอบกูจะแตกแล้วกรอบ wooden กูกรอบไม้สุดโหดเฮ้ยอันนี้เป็นเมลอนแอปเปิลเอ้ยไม่ใช่แอปเปิลเขาเรียกว่านะแตงโมกลางคืน เฮ้ยเราต้องหาเพชรมาไม่มีเพชร อันนี้เป็นอ่า ender pearl อันนี้เนี่ยได้เพชรมาแล้วอ้าวโอ้โหได้ดิน อ้าว
<coughs>
เมททำเป็นไอเหมือนเท่อะฮะ อันนี้ก็โอ้เนี่ยโอเคโห เฮ้ยกูไม่ได้แล้วแต่ว่าก่อนนี่อืดอยู่เออ
เออ
<laughs> อ้าวรองเท้านี่คือแดงไม่ใช่เหรอวะแต่ว่านี่มัน unbreakable โอเคอ้าวกูว่ากูใส่ unbreakable ไม่ใช่เหรอวะเออใช่กูจะดีใจเลยวะเนี่ยโอ้ย โห ว่าจะโหดเกินอุ้ยมันใส่แล้วมันจะแตกไอ้บอลมันยิงแล้วมันจะแตกถ้ามันยิงโดนนี่คือถือว่ามันเก่งมากเลยนะ <laughs> แต่มันยิงไม่โดนไอ้บอลทำไมสาบก่อนนี่มันโหดจังวะ
โดนกู
เฮ้ยอันนี้เป็น spicy เอ้ยไม่ใช่ spicy
มันไม่ได้โหดหรอกครับมันอยู่ที่คนเปิดปะวะ
อ่ามันใส่แล้วมันก็ ผมว่าอันเนี้ยดีกว่าเนี่ยเรนดี้นี่ดีกว่าแต่ว่า
มีผมด้วยเหรอ
อ่าผมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันยิงก่อกูแตก
มีมีมีผมด้วยเหรอ
เออพี่นี่ดิมันยิงก่อมันจะแตกอ่ะ อันนี้อ่ะเรามีเราไม่เอาทุกคนก่อนอ่ะอะไร โอ้ยยายบอยเดี๋ยวกูแตก ไอ้บอยอย่าพึ่งไอ้บอยเดี๋ยวกูแตกแต่ว่าก่อนนี่มัน unbreakable ทุกคนไอ้บอยไอ้บอยขอมา
ปวดกูเหรอตอนแรกอ่ะ
เอามา
ปวดกูเหรอตอนแรกอ่ะ
เอามาขอโทษขอโทษแล้วหายกัน
เออปวดตอนแรกเหรอ ทำไมก่อนกราบกูกราบกูกราบกูก่อน
เอามา กราบแล้วกราบแล้วดิกราบแล้ว
จะอาบก้มไปเลยมึงขุดลงไปก้ม
เออ ก็กบแล้วนี่กบแล้ว
เออให้มารู้ซะบ้าที่จำที่สูง
หนีหนีแล้ว
ทำยากอแต่ยุ่งกู
อ่ะเฮ้ยก่อนนี่โอเคก่อนนี่แหละเออเฮ้ยเดี๋ยวมึงอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ยฝันร้ายก็ตายโอ้ยแต่ละอย่างแล้วก็ตายมันไม่ตายเนี่ยโอ้โหมันปิดไม่ได้โอ้โหแล้วเดินมาจากที่เปิดไอ้ที่ถ่ายรูป มาอันนี้ว่างเปล่าเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหอยู่ข้างในเป็นบ้านเหรอบ้านไหนอ๋อมันมีกล่องไม่ใช่เหรออ๋อไม่มีถ้าใจมันจะมีกล่อง
มันมันมันมีใจเว้ย
มึงอะไม่มีใจไอ้เลวอุ้ยโอ้ยโอ้แมนไอ้โอ้โหแล้วกูพิมพ์ทีวีมาหาไม่ทันเหลือกี่กล่องแล้วฮะ
อุ้ย
ว้ายโอ้โหไอ้บอยเสียงโชคได้อะไรโอ้ยอีพี
กูไปละกูไปละ
โอ้โหอ้าวกูว่าบินได้ดีป่ะอ้าวบินไม่ได้หรือไปโอ้ยยังไม่ใส่กรอบบินได้ เอ้าตกลงอ๋อถ้าอยู่ใกล้บอยคือมันจะทำให้เราบินได้ทุกคน เฮ้ยบอยมันกอดจะกอดของเซลนี่หว่า โอ้ยกอดนั่นน่ะไอ้กอดที่มันใส่อ่ะไอ้กอดแล้วมันโหทุกคน มึงเหลือกี่กล่องเนี่ยฮัลโหล
ใกล้หมดแล้ว
โอ้ ยฝันแรกนะโอ้ย ไอ้กระต่ายนี่ กูจะบ้าตายกูเหลือสิบสามยี่สิบสิบห้าเนี่ย
กูเหลือเจ็ดสิบสิบสาม
เจ็ดสิบสิบสามโอ้ยแต่ว่ากูเทพไม่ได้ดาบเลยเนี่ยกูได้ดาบให้เล่มเดียวเองอ่ะ โอ้ยกระต่ายกระต่ายแม่งน่ารำคาญสุดแล้วมึงได้ดาบเราไปจะสู้มึงเท่าไหร่อะฮะ
ล้านกว่า
จริงเหรอเอาดีๆ
ไม่จริงก็ร้อยกว่า
อ๋อร้อยอันนี้เป็นอะไรหุ้ยอ๋ออันนี้แร่ที่บอกมาขุดตอนแรกนี่มาโอ้อ่ะงั้นเราลองคราฟดูสิอันนี้มันคราฟได้ไหมแร่ที่มึงขุดตอนแรกฮะอ้าวแล้วเป็นอะไรตาย
กู ยังไม่ได้ครับ
อ๋ออ่ะฮะได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้อ่ะได้ไหม โอ้แต่ถ้าอย่างนี้มันโอ้นี่เยอะกว่างั้นก็ทิ้งไปสิอ่ะงั้นเรานี้กันแต่ว่าอย่างนี้ไม่ได้เหรอทุกคนดูดิโอ้โห อย่างนี้ไม่ได้อ๋อโอเคอ่ะงั้นเรานี้แล้วกันสิบแปด
มึงคุยมึงคุยกับใครอะ
ไม่บอกบอกมันก็รู้สิมึงจะรู้ไม่ได้อ่ะอันนี้
แร่แร่มึงกับแร่กูก็เหมือนกันอะ
เออรู้อยู่เฮ้ยแต่แรกมันกาก มาอะไรเนี่ย spider size คือแมงมุมยักษ์เหรออ่ะเก็บไปก่อนแล้วกัน ฮัลโหล spider size คืออะไร
spider size ก็คือ spider size ไง
อ๋อ spider spider size กูไม่ไหวแล้วกูใส่เกราะก่อนนี้ก่อนโอ้ยลำไยแล้วแมงปิดไม่ได้วะแมงมุมอ๋อปิดไปแล้วแล้วมันเกิดใหม่อันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋ออ๋อปลาได้อ้าวปลาแล้วก็หายกูขออะไรก็ได้ธนูก็ได้ดาบก็ได้ธนูหรือดาบก็ได้ อันนี้มันอันไปอะไรอ่ะฮะ เฮด ฮะคืออะไรวะ
มัวแต่หาของเฮ้ยนี่เปิดดิ
บอยมันคืออะไรดูหน่อยฮะอันนี้คืออะไรวะ rate damage ก็คือ
ติดปลาแล้วติดพิษมั้ง
เดี๋ยว ตีเหรอมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งก็ผมโดนด่า rate damage ก็คือตีไกลเหรออันนี้โดนไหม ว้ายอันนั้นอ๋อไอ้ไอ้นั่นที่มันปาแล้วระเบิดไม่ใช่เหรอที่มึงปา
มะพร้าว
เออมะพร้าวระเบิดกูจำได้อยู่ อันนี้มันทำอะไรได้วะกูงง head check checker อะไรวะกูงงโอ้ย
เฮ้ยมึงก็ไม่ต้องไปหาคำตอบของมันดิ
เอ อก็เดี๋ยวกูโดนด่ามึงไม่เข้าใจหรอกว่าการเราด่าเป็นยังไง เดี๋ยวน้องบอกพี่มึงรู้เรื่องอะไรบ้างมึงไม่โง่ มึงไม่เข้าใจหรือว่าการที่โดนด่าเป็นไง
มึงโง่อยู่แล้วมึงก็มึงจะเถียงอะไรเขาเขาก็พูดถูกแล้วปะวะ
อ้าวนี่ดิดิอ่ะ ผมว่าอ่ะอันนี้ดีสุดแล้วอันนี้หมดแล้วเหรอฮะ
หมดแล้ว
โอเคเหลือสิบแปดแปดโอเคสิบแปดแปดอันนี้ดาบทองเอ้ยดาบฮู้โอเคดาบเลือดดาบมึง damage ร้อยหนึ่งจริงเหรอ
จริง
สีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินไหนมึงชอบสีดำไม่ใช่เหรอทำไมใช้ได้สีน้ำเงินน่ะเอ่ออันนี้เป็นพายสับปะรดว้าย ฮะ
ว่า
มึงชอบสีดำแล้วไม่ได้สีน้ำเงินน่ะ
กูได้สีแดงด้วย
อ๋อเหรอ
ตอนได้ดาบกูไม่ได้มากสุดแค่ร้อยละ
อ้าวทำไมอ่ะ
ขอบใจมึงยัง
เอา อันนี้เป็นโอ้ยบับไลท์แปดเก้าแล้วเอ้ยเก้าแปดแล้ว โอเค อู้ไข่มังกรเฮ้ยแอปเปิ้ลเฮ้ยอันนี้เป็นแอปเปิ้ลเรนดี้จะโหดปะวะพายแอปเปิ้ลมันกินไม่ได้ทิ้งไปแต่น้องบอกพี่มันกินได้ตอนทำไม่หิวก่อนมันดี ไม่น่าใช่หรอก จะหมดแล้ว
ไม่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 รู้
เฮ้ยดาบไม่ชัด
อย่างนี้ไม่ดี
หู อันนี้ได้อยู่หรือมั้งไม่ได้หรอกมั้งเอออ่ะว้ายบอลไม่ถูกโอ้โห มันจะอู้อู้ไปไหนวะเนี่ย บอยกูจะฆ่าบอส เออ
สู้
มึงต้องตายไอ้บอสเร็วโอ้ย เอ้ยกูจะต้องฆ่ามันให้ได้สิวะ กูจะต้องชนะมันเอ้ยกูจะต้องชนะมันให้ได้บอย ไอ้ไอ้บอยช่วยฆ่ามันหน่อย โอ้ยมันอู้เนี่ย ไม่เอากัน
มันจะช้าก็ไม่แปลกเลยแม่งแค่นี้มันยังมาสู้เสียเวลาขาย
เฮ้ย ได้เล่ไหนมาวะ อ่ามาหมดแล้วขอค้าของก่อน อ่ะแป๊บนึงข้ามของโอ้ยข้ามของอยู่ ไอ้นี่ดิบอกกูช้าดิ เอ้ยข้ามของอยู่โอ้โห damage สิบเอ็ดโอ้ยอ่ะกูผมว่าทุกสิ่งต้องเปลี่ยนอ่ะเครื่องเกง อ่ะ
เปลี่ยนมึงอะ
จ้า อ่ะกางเกงลองเปลี่ยนดูสิ เอ่อถามว่าเปลี่ยนแล้วต่างไหมก็ไม่น่าต่างอ่ะรอแรกนี่เปลี่ยนดูสิ ถามว่าต่างกับกางเกงอันนี้ไหมก็โอ้โห บอยมึงยิงธนูใหม่ดิ อ่ะยิงใหม่ดิ โอ้โหแตกปั๊บเลยเออกูใส่กางเกงเนี่ยเดิมดีกว่าเออนั่นแหละเอาเออกางเกงอันนี้เอากูได้กางเกงนี้มาจากไหนวะ RandyMc เออเพิ่งเห็นเออก็ครบเสร็จได้ว่ะเออกูเกือบโดนด่าแล้วเวลาเออเพิ่งขอโทษขอโทษผมเพิ่งเห็นจริงๆอ่ะโอเคแล้วทุกคนอุ้ยเกือบโดนด่าแล้วเพิ่งเห็นขอโทษขอโทษอ่ะโอเคทุกคนกันเดี๋ยวก็จัดของสู้กับบอสเลยนะดีวีดีกันดีกว่าไปกันเลยอ่ะละครับทุกคนในเมื่อจัดของเสร็จแล้วเราพร้อมที่สู้บอสแล้วมาบอยอ่ะมาพร้อมที่สู้บอสหรือยังจ๊ะ
ทำละ
มาพร้อมแล้วกินบัฟเลย มาพร้อมยัง
ทำแล้ว
พร้อมแล้วลุยเลยมาเดี๋ยวบอสดีวีโจแค่ไหนกันไอ้ดีวีดีจัดแล้วลุยเลยอ้ายโอ้โหเข้าป่าดีวีดีมาบอยไอ้บอยโอ้ ยดีวีดีเต็มเลยบอยความจุเยอะจริง
ตีเข้าปะวะ
โอ้ไอ้บอยดีวีดีมันเยอะมากอ้าวอ๋อนึกว่าตายแล้ว โอ้ย ไอ้บอย โอ้ยไอ้บอยธนูมึงอะธนูมึงอะฮัลโหล มึงเก็บไว้ทำไมเอออ้าวตั้งนานไม่ยิงอ้าวสองดอกตายขอบคุณนะตั้งนานไม่ยิงนะครับคุณพี่มึงเก็บไว้ทำไมกูอยากรู้ดาบที่เราตีมันเข้าวะกูลืมเปิดเลือดขอเปิดเลือดก่อนแป๊บนึงอันนี้เราจะลองใช้ดาบตีด้วยครับว่าทุกคนว่าเลือดลดหรือเปล่าบอยมึงจัดการดิเอาดาบเข้าไปตีดิกูเข้าหาไม่ได้ อ๋อเข้าอยู่ใช่ไหมอ่ะผมลองตีดิ อ๋อดาบกูไม่เข้าในมึงเข้าไปตีใหม่ดิบอยดาบบอยเข้าเหรอ อ่ะ อ๋อถ้าดาบบอยเข้าแต่ดาบกูไม่เข้าโอเค อ่ะงั้นพอ
ไรประโยชน์มึงอะ
เออไม่เถียงอ่ะมาต่อไปสู่เราด้วยกันมากินบัฟเลยเอ้ยแป๊บนึงขออีกรอบไหนบอยอยู่ไหนบอย
นี่
อ๋ออ่าระเบิดบ้าง เฮ้ยระเบิดเข้าเหรอ เอ๊ะ อ๋อไม่เข้าไม่เข้ากูตาฝาดโอเคมาต่อไปสู่เรากินบัฟเลยจ้ะ
เห็นแล้ว
เออ โอ้โหบัฟกูพร้อม
กรอบเงินเบรกเทเบิลป่ะ
unbreakable แค่สามชิ้นอ่ะพร้อมแล้วมาเลย อ้าย
มึงจะเอาเหรอ
อ้ายอ้ายดาบกูแตกอ่ะงั้นเอางี้ถอดก่อนเลยไหมอ่ะถอดเลย
เปิดบาเปิดบาเรียดีกว่า
อ่ะถอดก่อนถอดก่อนไหม
แล้วแต่
อ่ะไม่ต้องเปิดบาเรียถอดก่อนเลย
มาดิ
มาพอแล้วลุยเลย อ้ายมันไม่จะดูได้มาอ้าย
โง่
ก็กูเลยว่ามึงมีธนูอ่ะ
โง่
ไหนขอรอดาบตีหน่อยจะตายไหม อ๋อก็ตายด้วย บอยกูเพิ่งนึกได้ว่ากูมีระเบิดและกูไม่ปาใส่มึงวะ
โง่ดูดาด่า damage กู
อันนี้ด่าอะไรเป็นของบอยมึงไหนบอกร้อยเดียว
ก็กูบอกแล้วว่ากูไม่ได้มีแค่ร้อยเดียวแล้ว
บอยในกูขออีกรอบดิมึงอ่ะมึงลองสู้กูอีกรอบดิแต่รอบนี้กูขอระเบิดปามึงนะมึงเอาธนูยิงกูนะกูลืมไปว่ากูมีระเบิดอ่ะมาขออีกรอบมึงนะ
อืม อ่ะ มันมันก็แค่ข้ออ้างนะมึงกี่เพย์
อ่ะ มาหนึ่งสองสามอ่ะนี่สู้แบบสมมติเรามีระเบิดนะ มันก็ไม่ได้อยู่ดีทุกคนยังไงก็ไม่ทันถึงเราใช้ระเบิด
ไม่มันก็แค่ข้ออ้างข้ออ้าง
ไม่ฟังก่อนถึงเราใช้ระเบิดก็ไม่ทันยังไงเราก็ปาสู้ไม่ทัน
ไม่ไม่ฟังไม่ฟังอ้างอ้างอ้าง
ถึงเราใช้ระเบิดปาก็ไม่ทัน
อ้างอ้างอ้าง
โอเคทุกคนก็ถึงเราใช้ระเบิดก็ไม่ทันเราบอกไว้ก่อนเราจะเพิ่งด่าผมนะ โอเคทุกคนก็สนับสนุนนะครับแล้วก็แพ้พี่บอยไปนะเพราะว่าโอ้โหแม่งมีธนูตายตายส่วนบอลก็ชนะไปนะเพราะว่าบอยมีธนูกับดาบ damage เป็นล้านขนาดนี้โอ้ยกูไม่ได้เลยโอ้โหเรนดี้แม่งดาบ damage เยอะชิบหาย
สำหรับคลิปนี้ผมช่วยลืมกดไลค์ช่องผมอยู่ใต้ลิงก์มาจะคลิปหน้าบาย